สวัสดีครับ นะ วันนี้จะมาแนะนำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญใหม่ 2559 นะที่ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับเหรียญ10 บาทนะครับ2สี คาดว่าอีกไม่นานก็คงจะหมด จากกองคลังแน่นอนเพราะเนื่องจากว่าเหรียญ1 บาทปี 2560 นะได้ถูกนำออกมาใช้งานแล้วนะครับแสดงว่าอีกไม่นาน เหรียญ 2559 ของรัชกาลที่ 9 ก็คงจะหมดไปจากท้องตลาดนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญใหม่นะครับ นะ ที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งาน นะครับซึ่งเป็นเหรียญ10แต่เป็นพ.ศ. 2559 นะครับ นะ ยังไม่ได้เจอ 2560 แต่เหรียญ1 บาทนี้ออกแล้วนะครับจากคลิปวิดีโอที่ท่านได้เห็น เพราะก็อยากแนะนำว่านะถ้ามีโอกาสรีบแลกนะครับนะเพราะว่าผ่านไปแล้วต่อไปไม่มีนะครับ 2559 ถ้าเป็น 2560 นะ ก็คงจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วล่ะนะค่อนข้างแน่นอนเพราะนอกเหนือจากนี้แล้วคงเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะก็ขอแนะนำให้รีบไปแลกนะครับเป็นโอกาสของท่าน นะ ถ้าท่านไม่แลก นะ โอกาสหน้าถ้าท่านจะนะ เก็บสะสมหรือหา ก็คงจะ หาของใหม่ได้ยากนะครับหรือถ้ามีก็คงจะราคาสูง นะและท่านจะรู้สึกเสียดายนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็รีบเสียแต่เนิ่นๆนะ จะได้เป็นจังหวะแล้วก็เป็นโอกาสของท่านนะครับนะนี่เป็นเหรียญใหม่นะครับ นะ 2559 นะครับ นะ เหรียญ2สี10 บาทนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ